ลมหนาวคือบริวารของข้า
Elsu ไหม Elsu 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 ต้องมาแล้วแหละไอ้
การยึดมั่นในศักดิ์ศรีและความถูกต้อง เดี๋ยวจะคอยคุ้มกันจากระยะไกลให้
อ่ามาแล้วเอลซูนี่ไง ตัวตึง
เดี๋ยวจะคอยคุ้มกันจากระยะไกลให้
เดี๋ยวจะคอยคุ้มกันจากระยะไกล
An enemy has been defeated. Double kill. Shut down. Shut down.
เปี้ยงไอ้สัตว์ เน็ตหนึ่งหนึ่งเน็ตหนึ่งไอ้
An ally has been defeated.
เหี้ย
ข้าจะปกป้องบ้านเกิด
แกไม่รอดแน่
แตกไอ้เหี้ย
Enemy.
ฝันดีครับน้อง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อุ๊ย
An enemy has been defeated.
อะไรทำอะไรอะไรทำอะไรดัน
การสื่อสารควรจะเกิดขึ้นจากทั้งสองฝ่ายเรื่องเหล่านี้สัก
Your team destroyed a tower.
ฝันดีครับน้อง
Defeated.
สวยครับสวยสวยสวย
Kill.
เชี่ยเชี่ยเชี่ย S S
You have defeated.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เฮ้ยบางหน่อยเฮ้ยสวย
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนดาร์ก
โดนไหมครับ
โจมตี
ข้าจะปกป้องบ้าน
ฝันดีครับน้อง
เกิด
ฝันดีครับน้อง
เลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
อะไรมึงอะ อะไรมึง
Down. Enemy onslaught.
เชี่ย
Ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ไม่โดนแล้วหนึ่ง
Your tower has...
ฝันดีครับน้อง
You have defeated an enemy. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ฝันดีครับน้อง
An enemy.
ฝันดีครับน้อง
ข้าจะปกป้องบ้านเกิดด้วยชีวิต
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ฝันดีครับน้อง
Ultimate.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Shut down.
ไปแล้วจ้า
Enemy destroyed a tower.
แสวงห ความสุขคือการมีจุดอ่อน
Ultimate. Double.
เปียงฝันดีครับน้อง
และเด็ดขาด
Triple kill.
สวยครับยอน
Ace.
แม้หลายคนจะหนีจากไปแต่อีกหลายคนก็ยัง
ฝันดีครับน้อง
Dominating. Shut down. An enemy has been defeated.
อ่อนโยน
อุ๊ย
และเด็ดขาด
เรียบร้อยครับ
Victory!